สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง I LOVE my Little PONY และ khao 2548 และ Aom za za 644 นะคะ ตอนนี้คุณฟาเดียซ่าซ่า5678 ได้ให้อาหารปลานะคะ ปลาเยอะมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆก็มี ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนกนะคะ
เฮ้ยอันนี้ใช่ปลาดุกไหมอ่ะปลาบึกพูดมั่งค่ะนะคะ วันนี้นะคะแล้วก็อยู่กับค่ะเดี๋ยว55 za za 5678
ดูโหอาหารปลาเยอะมาก
อย่าพึ่งดิ เรา
อู้ปลาตัวนั้นใหญ่มากนะคะ
นี่นะคะไป
โอ้มีตัวใหญ่ๆด้วยนะคะ หลายตัวเลย โอ้ เดี๋ยวเราจะให้ดูสถานที่ของสวนนกชัยนาทเมื่อคุณฟาเดียซ่าซ่า5678 ได้ให้อาหารปลาเสร็จนะคะ
เฮ้ยทำไมตรงนี้
นี่นะคะ
แล้วทำไมมันต้องมุดอยู่แต่ตรงนี้ด้วยทำไมไม่ออกไปมั่ง
โอ้นู่นนะคะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
แล้วทำไมมันไม่ออกไปมั่งเนี่ย
ตอนนี้คุณฟาเดียซ่าซ่า5678 ได้ให้หมดแล้วนะคะ เราก็จะให้ดูสถานที่ของสวนนกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ สถานที่ของสวนนกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนนกนะคะ อยู่กับคุณฟาเดียและคุณข้าวและคุณอ๋อมนะคะ นี่นะคะ สถานที่ของมันนะคะ
ไปดู
ตอนนี้เราอยู่ตรงสะพานนะคะ นี่นะคะ สถานที่จะเห็นนกตัวใหญ่ ๆ ตัวหนึ่งใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ
นี่ไงปลาตัวเล็ก
แล้วก็จะมีปลาตัวเล็กๆ
เฮ้ย
โอ
ปลาตัวเล็ก้มันไม่ได้กินอาหารเลยอ่ะเราไม่รู้อ่ะ
เราก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง I LOVE my Little PONY นะคะแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
ลากันไปแล้วนะคะบ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืม
บ๊ายบาย
แชร์กด subscribe